ครับวันนี้ผมตูนบริบักษ์ตักบริบูรณ์ พาท่านผู้ชมมาที่บ้านแห่งบ้านหลังหนึ่งในจังหวัดปทุมธานีนะ ที่นี่มีเสียงเล่าลือว่าทหารนะได้เสียชีวิตคาเก้าอี้ คือเราก็ไม่ทราบแน่ชัดว่าที่มานั้นเป็นยังไง แต่เราจะได้ยินเสียงกล ท่านผู้ชมลองดูนะฮะ กล้องจับภาพไปที่เก้าอี้ตัวนี้ฮะ นี่คือเก้าอี้เปล่าๆนะฮะไม่มีใครนั่งอยู่
โอ้สยองครับพี่
ไม่มีใครนั่งอยู่คือเก้าอี้ตัวนี้มีมีเสียงเล่าลือจากผู้ที่อาศัยอยู่ในบ้านหลังนี้ว่า
ขนลุก โอ้โหขนลุก
มันจะมีเสียงกลนะฮะมาจากเก้าอี้ตัวนี้ ท่านผู้ชมชมฮะ คือนี่ไม่มีใครนั่งนะฮะท่านผู้ชมชมเองนะว่าเก้าอี้ตัวนี้มีใครนั่งอยู่หรือเปล่า กล้องฮะกล้องกล้องลงต่ำอีกนิดนะกล้องอาจจะได้ยินเสียง โอ้โห ท่านผู้ชม
ขนลุกเลยพี่
กล้องจับฮะโอ้โหคนคนแขนลุก
โอ้โห
คนแขนลุกฮะ
โอ้จริงๆพี่จริงๆจริง
โอ้โห คือรายการวันนี้ ผมบอกตรงว่าผมไม่อยากออกมาสตูเลยช่วงล่าท้าผีผมไม่อยากออกมาเลยตูนบริพักษ์กลัวมาก กล้องช่วยจับเก้าอี้อีกครั้งหนึ่งฮะ ไม่มีอะไรฮะเห็นไหมฮะแต่ลองฟังเสียงดีๆ
ไม่มีครับ
โอ้โหท่านผู้ชม ใจหาย โอ้โห
จ่าสักทีดิ ไอ้เห็นจ่าทีนี้
จับมุมกว้างฮะกล้องฮะ
ดูนะครับ
โต๊ะตัวนี้ไม่มีใครนั่งอยู่จริงๆฮะ โต๊ะตัวนี้โต๊ะว่างเปล่า
เอ้าแล้วนี่ใครอ่ะพี่
เฮ้ย
เอ้ยจับมันเงยจับมันเงยจับมันเงย
จ๋า เฮ้ย ตักบริบูรณ์สวัสดีฮะ
นี่ชมหน้าวิญญาณที่เขาล่ำลือกันนะครับ
เสียงคนหายไปอ่ะเสียงคนหายไป เอ้านี่เมียผีดีกว่า
จับเมียผีหน่อย
เมียผีเมียผี
เอาว่าไง เมียตุ๊ดตุ๊ดว่าไงครับ
จับเงยนิดนึงจับเงยนิดนึงจับเงยนิดนึง
น่ารักอ่ะ
จบจบจบ
เอาตักตักไปลืมปิดรายการหน่อยครับปิดรายการหน่อยครับ
หอมแก้มดิหอมแก้มดิหอมแก้มไปดิหอมแก้มไปดิ
อ่ายังไงวันนี้นะฮะ รายการล่าท้าหมีเราขอสวัสดีครับ